นักปั้นกล้ามท้องนะคะ อย่าลืมยืดกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อนะคะ ข้อสะโพกนั่นเองนะคะสองท่านี้ค่ะ ท่าใหม่เลยนะคะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยพบเจอนะ จัดท่านะคะ ก็คือหัวเข่าเนี่ยกว้างกว่าหัวไหล่นะคะ แล้วก็ตั้งข้อศอกแบบนี้ นะคะ หาอะไรรองที่ข้อศอกนิดนึงนะคะ จะได้ไม่รู้สึกเจ็บนะคะ ดึงสะโพกไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดู สลับข้างแบบนี้นะคะ เป็นการเปิดข้อสะโพกเลยค่ะ ท่านี้ดีมากๆนะคะพี่รุ้งชอบ จัดท่านะคะ ก็ กางเข่าออกแบบนี้นะคะ แล้วก็โน้มตัวลงไปข้างหน้าเลยค่ะ หาอะไรรองข้อศอกนะคะ เกร็งท้องไว้นะคะท่านี้โยกลำตัวมาข้างหน้านะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันดึงเข่านะคะ ดึงส้นเท้าอะค่ะ แล้วก็บิดไปด้านข้างแบบนี้ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ กลับไปที่เดิมนะคะ แล้วดึงสะโพกกลับไปข้างหลังด้วย แล้วดึงลำตัวมาข้างหน้า คราวนี้ไปที่ปลายเท้าซ้ายหรือส้นเท้าซ้ายนะคะ ไปแตะที่พื้น แล้วดึงสะโพกกลับไปที่ข้างหลังนะคะ หรือว่านั่งทับส้นเท้านั่นเองนะคะ แล้วก็โน้มลำตัวดึงลำตัวมาข้างหน้า แล้วก็บิดส้นเท้านะคะ ไปด้านข้างแบบนี้ เปิดเท่าที่เราเปิดได้เลยนะคะ เป็นการเปิดข้อสะโพกค่ะ ถ้าเราเปิดไม่ค่อยได้นะคะ ก็แสดงว่าข้อสะโพกเรามีการตึงตัวนั่นเอง มีผลนะคะ ถ้าข้อสะโพกตึงตัว อาจจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ มีมาจากหลายส่วนนะคะ ก็สัมพันธ์กันตั้งแต่กล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อสะโพกนะคะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือที่เรียกว่าแฮมสตริงนะคะ ไม่แข็งแรงอ่อนตัวหรือว่าตึงตัวนั่นเองนะคะ มันก็จะมีอาการทำให้เราปวดร้าวหรือว่าเมื่อยหลังส่วนล่างนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยการบริหารข้อสะโพกเนี่ยจำเป็นมากเลยนะคะ ที่เรียกว่า Hip Mobility นะคะ สำคัญมากเลยนะคะ ท่าที่2นะคะ เป็นท่า Pigeon Pose เลยค่ะ ดึงนะคะขาด้านหน้า ทำมุม 90 องศานะคะ ปลายเท้าชี้ไปข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ โน้มตัวลงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เอี้ยวตัวบิดไปให้ครบ ประมาณสัก 360 องศาได้นะคะ ค่อยๆไต่ไปก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยทำสลับข้างกันนะคะ ทำสัก 10 ครั้งถึง 15 ครั้งนะคะ ต่อท่าเหล่านี้นะคะ ต่อข้างนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ปิดไป นะคะ พยายามหามุมให้